สวัสดีครับพบกับผมนะครับ อาร์ เอ พี ดี นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับรถเอามาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับเป็นสิบนิ้ว สิบนิ้วแม่เหล็กเท่าไหร่นะพี่ ได้บอกไหม ร้อยแปดสิบหรือร้อยห้าหก ร้อยห้าหก สิบนิ้วร้อยห้าหกนะครับที่ติดไป พอดีผมลืมเพิ่งติดเสร็จไปเมื่อวานนี้ ก็วันนี้เอามาให้ดูแบตนะครับ ที่ติดไปก็จะมี นะครับ เป็น tweeter นะครับ tweeter มือสองใส่ไปนะครับดอกหน้าหกใส่อยู่ด้านในนะครับดอกหน้าหก ครับใส่อยู่ด้านใน ครับเดินระบบสายไฟ นะครับรถไม่มีเครื่องเสียงไม่มีอะไรมาเลยนะครับจอนี้ก็ใส่เพิ่มไป ตัวนี้เป็นปีนะครับเป็นปีเจ็ดแบนใส่ไปนะครับเสียงดีมากนะครับตัวนี้ครับอันนี้ก็ เขามาเพิ่มชุดนะครับแยก แยกแบตเตอรี่นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นตัว สับแยกนะครับ เพิ่มแบตเตอรี่ไปหนึ่งลูก นะครับแบตเตอรี่ไปหนึ่งลูกผ่านฟิวส์นะครับผ่านฟิวส์ด้านหลังตัวนึง แล้วก็จะมีฟิวส์ main หลัก ฟิวส์ main หลักหนึ่งตัวนะครับ ก็การการทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังก็ ก็คือ แบตลูกหลังจะทำงานโดยผ่านตัว sub bass คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลาง จะทำให้แบตเสื่อมช้านะครับเวลาเราสตาร์ทรถแบตก็จะชาร์จทั้งสองลูกแต่เวลา ทำงานนะครับเสียงกลางตัวนี้ก็เป็นแบต ลูกหน้านะครับเสียงเบสก็จะเป็นแบตลูกหลังนะครับ ครับชุดควบคุมตัวนี้ก็จะเป็นแบตลูกหน้านะครับ โอเคครับอันนี้ผมทำแบบงบประหยัดนะครับลูกค้าเขา อยากได้ให้มันประหยัดมากที่สุดผมก็ save ให้ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะครับพอดีเครื่องที่ถ่ายหลัก ที่ผมใช้ถ่ายเป็นเครื่องหลักนั้นแบตเตอรี่หมดพอดีครับพอดีจะส่งงานลูกค้าก็ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป